สวัสดีครับ พวกผมสมาชิกกลุ่มที่ 5 วันนี้จะมานำเสนอ ความสามารถของตู้เย็น IoT ของเรานะครับ สามารถของตู้เย็นอันนี้นะครับ จะสามารถอ่านบาร์โค้ดของสินค้าได้ เพื่อระบุวันหมดอายุของสินค้าที่ใส่เข้าไปในตู้เย็น โดยที่จะมีกล้องอยู่ 2 ตัวนะครับ อยู่ด้านบนแล้วก็ด้านล่างทำหน้าที่อ่านบาร์โค้ดของสินค้าที่ใส่เข้าไป ความสามารถต่อมานะครับ ตู้เย็นอันนี้นะครับ สามารถ mix เครื่องดื่มให้เราได้ โดยที่ด้านหลังฝาของตู้เย็นนะครับ จะมีช่องสำหรับใส่ส่วนผสมต่างๆ เข้าไปเก็บไว้ แล้วก็ภายด้านหน้าของตู้เย็นนะครับ จะมีจอ LCD ที่ทำหน้าที่ควบคุมปริมาณของส่วนผสมต่างๆ ที่เราต้องการนะครับ สามารถปรับได้ตามใจชอบ และยังสามารถเซตเป็นโปรไฟล์ของเครื่องดื่มแต่ละชนิดได้อีกด้วย เมื่อเราเซตเสร็จแล้วนะครับ เราก็สามารถเอาแก้วไปวาง แล้วก็สามารถรับเครื่องดื่มที่เราใส่ส่วนผสมเข้าไปได้เลยครับ ส่วนของหน้าจอ LCD ยังสามารถแสดงสิ่งของที่อยู่ภายในตู้เย็นได้ โดยที่อาศัยกล้อง 2 ตัวที่อยู่บริเวณหลังฝาของตู้เย็นทำหน้าที่แสดงสิ่งของที่อยู่ภายในตู้เย็น stream ภาพออกมาให้เราดูนะครับ เพื่อเป็นการลดการเปิดปิดของฝาตู้เย็นนั่นเอง และตู้เย็นตัวนี้นะครับยังมีเว็บแอปพลิเคชันที่สามารถควบคุมการทำงานของทั้ง 2 ฟีเจอร์ที่ระบุมาข้างต้นได้นะครับ โดยที่การควบคุมนะครับอยู่ภายในแอปของเราได้อีกด้วย แล้วก็ยังสามารถควบคุมจากหน้าตู้ได้อีกด้วยนะครับ ตู้เย็นตัวนี้นะครับสามารถ connect กับ Wi-Fi ได้เพื่อนำไปพัฒนาต่อยอดต่อไปได้ครับ ต่อมานะครับก็คือเกณฑ์การเปรียบเทียบของบอร์ดต่างๆนะครับ เราได้สร้างเกณฑ์ขึ้นมานะครับ แล้วก็คัดเลือกบอร์ดมา 3 ตัวดังนี้นะครับ ก็คือ Arduino Nano นะครับ Raspberry Pi Zero แล้วก็ Node MCU ที่เป็น ESP32 นะครับ โดยที่ราคานะครับ Arduino Nano อยู่ที่ 113 บาทจุด25 สตางค์ Raspberry Pi Zero นะครับอยู่ที่ 347 บาทจุด30 สตางค์ แล้วก็ Node MCU ESP32 นะครับอยู่ที่ 218 บาทจุด95 สตางค์นะครับ ความสามารถต่อมานะครับก็คือการที่เราจะพัฒนานะครับ เราจะพูดถึงทั้งภาษาและก็เครื่องมือที่ใช้ในการพัฒนานะครับ ทั้ง 3 ตัวนะครับมีภาษาที่ใช้ได้เหมือนกันก็คือภาษาตระกูล C แล้วก็ Python แต่ว่า Raspberry Pi นะครับจะมีข้อได้เปรียบอยู่ที่ว่าเราสามารถพัฒนาบนตัวมันเองได้เลยทั้งเป็นทั้ง Command Line Mode แล้วก็เป็นทั้ง Desktop Mode ได้นะครับ หน่วยประมวลผลนะครับ Arduino Nano นะครับอยู่ที่1 core 16 MHz แล้วก็มีแรม2 กิโลไบต์นะครับRaspberry Pi Zero นะครับมี4 core 1 กิโลเฮิรตซ์นะครับ แล้วก็มีแรม 512 MB นะครับ แล้วก็ตัวสุดท้ายนะครับเป็น ESP32 เป็น Dual Core นะครับ240 เมกะเฮิรตซ์แล้วก็มีแรม 520 กิโลไบต์นะครับ แล้วก็อัตราการใช้พลังงานของทั้ง 3 ตัวนะครับ เป็นอุปกรณ์ที่ใช้พลังงานที่มีแรงดันต่ำนะครับ เป็น 5 โวลต์ 5 โวลต์ แล้วก็ ESP32 จะเป็น 2.2 โวลต์ถึง 3.6 โวลต์นะครับ ตามลำดับนั่นเอง สำหรับเกณฑ์การคัดเลือกบอร์ดนะครับ เราก็จะมีเกณฑ์การคัดเลือกดังตารางนี้เลย สำหรับเกณฑ์การเลือกอุปกรณ์ต่างๆของเรานะครับ เราจะใช้อุปกรณ์ที่มีต้นทุนต่ำนะครับ แต่ว่าได้ประสิทธิภาพที่สูง แล้วก็อุปกรณ์พวกนี้นะครับต้องทำงานได้ในอุณหภูมิต่ำประมาณ 3-6 องศานะครับ เป็นอุณหภูมิของตู้เย็นทั่วๆไป แล้วก็อุปกรณ์ที่เราเลือกใช้นะครับ เราเลือกใช้อุปกรณ์ที่สามารถใช้การเชื่อมต่อที่ง่ายนะครับ เช่นแบบการใช้การเชื่อมต่อที่เป็น I2C หรือว่าการเชื่อมต่อไร้สายแบบต่างๆ นั่นเอง ถ้าได้รับโครงการนี้นะครับ จะรับในราคาเท่าไหร่ แล้วก็ใช้เวลานานเท่าไหร่ในการพัฒนา เราจะรับโครงการนี้นะครับในราคา 30,000 บาท เป็นค่าต้นทุน ของอุปกรณ์นะครับ แล้วก็การพัฒนา แล้วก็มีค่าใช้จ่ายแฝงต่างๆ ระยะเวลาในการพัฒนานะครับ จะเป็นระยะเวลาทั้งหมด 4 เดือนด้วยกัน พวกผมก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ